ลูกหนังเดบิวต์แล้ว เปิดใจครั้งแรกทุกดราม่า ยันในตอนนั้นยังเด็ก เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่วง H1KEY ได้จัดโชว์เคสเปิดตัวเดบิวต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งลูกหนังศีตลาวงกระจ่าง สาวชาวไทยหนึ่งในสมาชิกของวง ที่ประจนปมร้อนๆจากชาวเน็ตในประเทศบ้านเกิดมาตลอดระยะเวลาก่อนเปิดตัว ได้ถือโอกาสนี้พูดถึงทุกประเด็นดราม่าที่ถาโถมเป็นครั้งแรก โดยSITALAกล่าวกับสื่อมวลชนด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในฐานะสมาชิกของวง H1KEY ในวันนี้ว่า ฉันต้องการชี้แจงว่าฉันไม่ได้แสดงจุดยืนทางการเมืองใดๆ ตอนนั้นฉันยังเด็กมาก ตอนที่พ่อของฉันเข้าร่วมกับการประท้วง ฉันยังไม่เข้าใจสถานการณ์นั้นอย่างถ่องแท้ อย่างไรก็ตาม ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนชาวไทยทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ในขณะเดียวกันซิงเกิลอัลบั้มแรกของ H1KEY Electric Girl และเพลง title ในชื่อเดียวกันจะปล่อยออกมาในวันที่ ห้า มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาเกาหลีนั่นเอง หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ